คุณผู้ชมครับผ่านมาสองวันแล้วนะฮะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในรอบนี้นักวิชาการเขาก็มีการประเมินบอกว่าแม้ว่าสองวันที่ผ่านมาจะเน้นไปที่กรอบเรื่องของโควิด สิบเก้า อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มาถูกทางแล้วฮะเพราะว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า นั้นเป็นใจกลางของปัญหาทั้งหมดขณะเดียวกันเราก็เห็นท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่มีการปรับท่าทีตอบด้วยความระมัดระวังทั้งเรื่องของประเด็นแล้วก็ถ้อยคำไปฟังมุมวิเคราะห์กับคุณ Duang tip เยี่ยมพบกับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่เปิดประเด็นพุ่งเป้าไปที่ปัญหาการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า เป็นยุทธศาสตร์ที่นักวิชาการสถาบันพระปกเกล้ามองว่าแม้จะไม่ใช่ข้อมูลใหม่แต่เรื่องโควิด สิบเก้า อยู่ในความสนใจของผู้คนมากที่สุดและเป็นใจกลางของทุกปัญหาในขณะนี้ พร้อมแสดงความกังวลต่อความเชื่อมโยงระหว่างการเมืองในสภากับนอกสภาที่หลายกลุ่มส่งสัญญาณเปิดเวทีคู่ขนานมีโอกาสเกิดความรุนแรงแม้ว่าการเคลื่อนไหวจะสร้างแรงเสียดทานต่อรัฐบาลไม่มากนักและมีข้อจำกัดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
จริงๆเนี่ยนอกสภาเนี่ยมันมันความน่ากังวลของมันก็คือโอกาสที่มันอาจจะเกิดการใช้ความรุนแรงการปะทะกันอะไรเงี้ยนะครับของผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่นะครับแต่ส่วนที่จะเป็นแรงเสียดทานไปกดดันตัวรัฐบาลจริงๆก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีมากขนาดนั้นเพราะอย่างที่เราเห็นนะก็คือว่าการชุมนุมที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับการเข้าร่วมการชุมนุมของผู้คนก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มากมาย จนจะทำให้เกิด เหมือนการชุมนุมใหญ่ในอดีตนะครับจนจนอาจจะทำให้เกิดการ ปะทะกันจนสูญเสียขนาดอันนั้นโอกาสน้อยเพราะว่าด้วยด้วยสถานการณ์โควิดอันนี้แหละที่ที่มีการล็อกดาวน์ผู้คนก็ไม่ได้สะดวกใจที่จะออกไปเคลื่อนไหวในเชิงกายภาพ
เช่นเดียวกับข้อสังเกตของนักวิชาการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่แสดงความกังวลต่อการเมืองนอกสภาซึ่งอาจเป็นเงื่อนไขนำไปสู่เหตุปะทะได้ พร้อมวิเคราะห์ภาพรวมการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ปัญหาโควิด สิบเก้า แยกได้เป็นสองส่วนคือเรื่องการเมืองความมั่นคงและเศรษฐกิจสังคมที่สะท้อนภาพจากปัญหาการจัดการต่างๆเช่นปัญหาวัคซีน รวมทั้งต้องติดตามไปถึงประเด็นเรื่องพืชผลทางการเกษตรแรงงานหรือแม้แต่กระทรวงคมนาคมที่มีความเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์ทองหล่อ และทั้งหมดล้วนมีผลกระทบต่อประชาชน
ถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบนะครับที่พี่น้องประชาชนนั้นได้รับนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยในประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังไงก็ตามก็ถือว่าฝ่ายค้านเนี่ยก็เดินมาตามยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องแล้วล่ะนะครับแต่ว่าไอ้ครั้นจะไปให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะยังไงก็ตามเสียงในสภาณวันนี้เนี่ยฝ่ายค้านและรัฐบาลห่างกันเยอะนะแม้จะมีคนที่ลงคะแนนแตกแถวกันไว้บ้างนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ดีเนี่ยนะครับจะไม่ได้ส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงในการเมืองในสภา
นักวิชาการยังสะท้อนมุมมองตรงกันต่อท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในรอบนี้ว่ามีความระมัดระวังตัวเองมากขึ้นรวมทั้งปรับตัวได้ในหลายสถานการณ์รู้เท่าทันนักการเมืองและแสดงถึงการเตรียมตัวและวางยุทธศาสตร์การตอบโต้มาเป็นอย่างดีเน้นการชี้แจงเท่าที่จำเป็น และส่วนหนึ่งอาจจะด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังไม่ยุติ การใช้ความแข็งกร้าวตอบโต้ในสภาอาจไม่เป็นผลดีนักต่อสถานการณ์ในขณะนี้ Duang tip เยี่ยมพบไทย พี บี เอส รายงาน